อ้ยอ้เราเป็นคนสายเปยดีนเนาะแบบวามม่าดีไซน์ก็ดีนเนาะเล่นไลน์คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่าให้ยทามเศร้าเล่าเนออาจะเด่นมากคือซื้อกี่เลจะคือซื้อก,กี่เลคือดีใจเนาะคือความพันเลยเนาะที่อายเราว่าดินมาเที่ยวเคยเห็นใครมาเนะาะใกล้ปันน่ะนม่เคยเห็นใครมาโอ้ตื่นเต้นเนาะเห็นแล้วเนาะ ในคนก็อยากให้ท้าวความรู้สึกว่ามีเอฟซีมาเพียเป็นได้ความรู้สึกแบบว่าอ่ายเล่าแบบนี้ใสด่ดีเองเนาะเข้าหนูนะทุกคนเนาะน้องควงันพะกัญย์เมย์จะคือคนเวียดคือคนเวียดยจะคือคนเวียดนะจ๊ะนะจะมีแฟนหรือเปล่าะจะมีแฟนหรือเปล่วาว่าเพราะว่าจะมีแฟนหรือวอค่ว่า สุดอิ่มสาวสุดเลยสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะทุกคนมือนี้กะน้องอ่อนกับทุกคนมาเที่ยวท่าแต็งพักรีสอร์อทเนาะเห็นโศกเสาเงางอยได้เนาะน้องอ่อนกับบริสุทธิ์ไปทางเลยเนาะทุกคนมือนี้ก็เลยมากับน้องควรสองคนเฮาเนาะมาถ่ายรูปบินแล้วก็สิไปตลาดเลยไปซืบเลีอเล้องยูเลี้ยกินเลยเนาะ เฮักกับวันสูมาลินบันไดน้องน้องอ่อนกับบุคคลมาเวดีเพี่อน้องคันเบะคิดแต่มาเวเนาะทีนี้ฮักเรียว่าเวทายหุเซะหนึ่งซองเซะเนาะขรบคุณทุกคนเข้ามาให้กำลังใจสองน้องอ่อนสาวเราแต่งเด้อทุกคนยังมีน้องอ่อนกับโตกะโต๊โต๊ลงตลอดอ่ะขอบใจเอฟซีทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคลิปนี้ก็พาเพื่อนไอจเลสเนาะเห็นคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ถามว่าโอ้ยรู้สึกกี่ไรว่ามีนมไทยมาห่อเทือนห่อซานซาลาวเนาะแวบว่า ข้าก็ซื้อคือน้องออนบอกกับไอตลอดเนาะว่าซื Now, ้อคือความพันเลยเนาะซื้อดีใจบุคคลว่าคนมาแต่กวจไกลาสิมาหอด้วาดีนะอบอคือบุพันเนาะแต่ว่าคั้นไอมาอีกได้กับมาดิมาเทียอะไรเยอะแบบว่ามวลเนอะไอเราเป็นคนเตะเนาะนิสัยดีเนาะทุกคนนิสัยดีอยู่แต่กินยังไงเราก็พาไปเนาะนิสัยดีในวันนี้น้องออนจะพาทุกคน โลรินดากาสิไปตลาดเดินเอาไปตลาดไปซื้อของกินเัน็กๆคนนอนนะไปะ <c oughs> นี่น้องเฮามาเที่ยวกับน้องควันเนาะมวดบอทา,าเต็มความรีสอร์ทเนาะก่อนสิไปตลาดเนาะเฮาก็มาเวเที่ยวก่อนเนาะทุกคนเป็นแว่เที่ยวแล้วแว่ไทยฮูบซื้อเนาะบาเลยกินอีหยังแต่จริงเนาะก็ไปตลาดเนาะ เ no. นกทุกคนบรรยากาศดีดีเนาะเนรมวนลให้เนรมลายสาวเจ้าแม่มีความรู้สึกกี่ทีไอจเจเลตมาเที่ยวเมืองกีเลยจะม่วนเนาะไอไอเราเป็นคนสายเปรีเนะาะแบบว่านิสัยก็ด<ม>ีเนาะเห็นลายคอมเมนต์กับคมมอมเมนต์ว่าให้ยทามสาวเล่าเน่ไอจเจเลตมารู้สึกกี่ไรจะรู้สึกกี่ไรดีใจเนาะคือความพันเลยเนาะที่ไอเรามา บินมาเที่ยวเคยเห็นไพรมาเนาะไก่กันนาะเคยตามไปฉีดเนี่เคยเห็นไพรมานะโอ้ตื่นเต้นเนาะเห็นแล้วเนาะไ, <c oughs> ได้คนก็นอยากให้ทำความรู้สึกว่ามีเอ็ซีมาเที่ยวเป็นังได้ความรู้สึกแบบว่าอายเล่าแบบนี้ใส่ดียองเนาะเฮาหูนะทุกคนเนาะน้องควันพอกันยังโสดคือเก่าเลยทุกคนจะโสดอยู่บ่ ยังสูตรเนาะอาจะเด็ดเพิ่มามากนี้เพิ่มมากอีกคนหนึ่งค่นเนาะคลิปนี้ก็พักเคิือาจจะเด็ดเนาะโ,โนเฮาก็มาก,กับน้องควนเนาะมาเที่ยวคุณวาพมาเนาะ อ,อู้วันนี้น้องควนเพิ่งพาเที่ยวเนาะเที่ยวมวนเป็นมวนน้องสองคนโซวามีเอฟซียังมาเที่ยวจะชาไหมอยู่วะพามาเนี่ยนอนพามาเนี่ยนอนอู้ทุกคนเป็นตะมวนเนาะน้อมามไทยหุบทำมาไทยหุบเด็ดคนเข้าไนนี่ก็ได้ปะรถมอเตอร์ไซค์น้อยเด้เรือทุกคนมอเตอร์ไซค์ อู mm. Ivan, well, uh, ้ดอกไม้ค้นงามเลยฮวนแลดเด้อเขาห่มกันฮวนแดดลายเนาะขึ no ้นขึ้นว่าเขาในเฮบอมตัวนั้นเขาบไวเลยเนาะเขาไวเลยใช่อันนั้นไวเนาะอู้ดอกไม้ค้นงามเลยพี่ดอกไม้นี่ดอกอันสั้นเลยเนาะอู้งามเนาะทุกคนดอกไม้งามกว่าตังคู่กับสาวงามเนาะว่าสันอู้หูโซนไในเวตวนเนาะ เราห้าวซ้องคนไก่สิไดเมื่อยเดือดถุกคนท้ายข้าหนึ่งเด็วก็เมื่อนเนาะเพราะว่าสิพาไปตลาดเองเนาะเนาะทั้งนาเนาะโอ้รถยังมีจะขั้นคือเขาเด็ดเนาะสัตนาก็คือสิบุมีโยตะซันนี่ไปไปตลาดมาห้าวขน้องควขนมขนมภาพไปเนาะไม่ทานใครเชื่องดีเนาะทุกคนเดินทางไปตลาดทัด บาไปตลาดเพื่อสิออกมากแต่ทางทางนินแรงแหละก็มาออกใส่ทางยางเนาะเพื่อสิห่อนเนาะทุกคนวิปปั๊มนละมันนี่เส้นทางกะแคบๆ สีห้องก็ใส่เวลาประมาณสมุกวายสองคืนมุกนะพ่อจัตลาดตามเส้นทางก็ยังมีมวย,ยางี่่จามากกันตลาดนพกพี่ก็กีไทยขีไทหน้าไปจบจากไปไทยหน้าก็ยังขีเป็นตลาดเคนมีเ,เงินนในขี่รถ หม่ขาเหยียบเาเหยียบเขาไปได้เขาเป็นยังดอกนี่มันเป็นมองฝากรถมอเตอร์ไซค์นี่ว่ารถจักรเนาะแต่นี่ส้มหนาคนขับรถเท่าีงน้นองควรนปะไปซื้อยังไงตลาดนี้แล้วเขาเป็นที่ ทําให้เจเດ็ดมาสื่อเครืองตอจะสื่ สือแค่นี้เอาเขามาหอดตลาดเราพูดพูดือย่างเนาะเงินกันอันน้อยนิดนิดหน่อยเ๋ยวทุกคนเามากินขจีปาเต้เนาะเสสาวขายขจีปาเต้งามเนาะทุกคนมากกัสักวัน ลังลังลังกำลังยากอยู่จะเป็นเอียงแล้วก็หกเมกอันนี้บูส่บิงเขใส่เอียงไงนะเขาก็บอเคยกินนะแต่ว่าเหนก็ได้คิดยากสมีผู้ว่าพาไปย่เมืองนอก อ <laughs> ยู่อีกแล้วคือสาวคล้ายคาจียอยู่งามนอนจัานะนอยู่แต่ฮะแตควันก็อยูอย่ดีใจเลยคดีกตีพ <laughs> ากันดี <laughs> บอ,อกเอาเพชรเป็นอะไรเลยล่ะจะคล้ายคู่มือแนะ่นอนอยู่นี่เนาะ เมนจะคือคนเวียดคนเวียดจะคือคนเวียดนะจ๊ะนจะมีแฟนหรล่จะมีแฟนหรือเปล่าควาจะมีแฟนหรือเปล่าควโสดอสส์สดเลยอายุจ้าเลยพายขเราเกินในสิบห้าสิเราอายุจ้า นึกว่าน ội กูหันอายุจ้ะนะจักปีจักปีเลยอายุจ้ะคือน,าน,าานอายุสาวสาวสมโนยสาวลาวน่ารักค่ะสาวคล้ายเ้าจีบเตนี่ระวังเ้าจีกับเจ้าจ้าตัวเลเซียบกว่ากันเนะาะจะคลองแล้วเสียบกว่าคนเมองใหนุ่นได้นะจ๊ะ นุ่นน้องพัดเดอร์ฟีทางเขาหาน้องไปได้เสื้อมีดีได้เสื้อมีดีกค่อ,อ,อ,อยากได้ฟุซาวคล้ายเขาจีปาตีในเมืองน้ำเขากและมาต,ตลาดแล้วนะ้องเขากำลังซื้อเมือเน้อนะซื้อโอ้ยังซื้อลองซื้อไข่ กับซีงมทุดถ่ายกับกะแงเนาะมาซื้อเงินเวลาซื้อซัมเน่กัเบิร์เนะสงนเนาะเมื่อนเนาะบซเนมื่อวันนัี้เนาะค่าพักรถกับซองพนกีบเนาะเด็เจ้าองเมื่อกันนเลยุกคนเงินบบลายเาอยู่อนๆเากับซองนีเนาะ้อเมื่อก่อนวันทุกเนาะ่งกาะฟอมื่อันก่ันก เมื it it ่ออนาบัติเราลรงจะออกตลาดแล้วเมื่อเมื่อกลืนก็อนกอนอีกเวลาสองมงเพื่อจะเลื่อประมาณสามสี่โ

อดเพื่อนเด้อเว้าวน้องทุกคนถ้ามาตลาดเขาก็อดเพื่อนทีละลอยน้องเพราะว่าฝนตกเนอะห้ามทุดทางเปียกปอนก็น้องทุกคนตกแทบตกบ่าน้องทคนเนาะเปียกจนมุ่ย่างกันยังเนอเปียกแทบเปียกบ่าทุกคนช่วยเนาะขนาดไปตลาดก็ยังคนตกหนักมึงสบเละวะหนาวเนาะเปียกบัดพงเงี้ยงกันเนาะน้องอ่อนก็สิได้ยเนาะ ขอบใจเอ็ซีทุกคนในไลน์เ้อที่ามาติดตนดเนาะอนก็ไปตลาดกับบริสุทธิ์ยังรวมรายเนาะซื้อซิงูโลนึงแก็ซื้อไข่เนาะ่อวักินวถนัดเลเนาะพอห้ากองบริสุทิ์ลิ่งรวายยิสองเซนเนกันมันสามบเซก็ซื้ออะไรนัดน้ำมันหอกน้ำมันรดค่านองค่ส่งเนาะซื้อขนมเนาะวันกินเนาะ้ากัสด๊ยกไรเนาะ ุณทำให้ก็นั่งใจสองน้องออนเช้าเราแต่งเทุกคนข่ให้ก็นั่งใจน้องออนคลิปต่อไปขอบใจเอฟซีทุกคนในรายที่เข้ามาติดตามและซัพพอร์ตน้องออนตลอดมาขอบใจเรนได้เลยทุกคนกระหักทุกคนท่าให้ก็นั่งใจน้องออนเช้าเราแต่งเลยทุกคนสำหรับทีนี้น้องออนขอจบคลิปใบเพียงเท่านี้ใบพอกันหนาแล้วขอบใจเอฟซีทุกคนในรายสำหรับคลิปนี้น้องออนขอกาคำ่าสวัสดีใบพอกันหนาเลยทุกคนทุาน